โอมชานติ วันนี้วันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้ฝึกฝนอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณแล้วลูกจะพัฒนาคุณธรรมที่สูงส่ง ความคิดที่เป็นอาชญากรของลูกจะจบลงแล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับความสุขอันไม่มีที่สิ้นสุด คำถามของเมรีในวันนี้เพื่อที่จะปรับปรุงอุปนิสัยของลูกและคงอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลาลูกควรจะรักษาอะไรไว้ในสำนึกรู้ของลูก คำตอบให้อยู่อย่างรู้สึกตัว ว่าลูกนั้นกำลังก่อตั้งอำนาจปกครองเทพของลูก เรานั้นกำลังจะออกจากแผ่นดินแห่งความตายและไปสู่แผ่นดินอันเป็นอมตะ โดยการทำเช่นนี้ลูกก็จะคงอยู่อย่างมีความสุขมากๆแล้วความประพฤติของลูกก็จะได้รับการปรับปรุงเพราะเพื่อที่จะไปสู่แผ่นดินอันเป็นอมตะโลกใหม่ ลูกแน่นอนต้องการคุณธรรมที่สูงส่ง เพื่อที่จะได้รับอำนาจปกครองตัวเองลูกยังจะต้องนำประโยชน์มาให้กับหลายๆคนลูกจะต้องโชว์หนทางให้กับทุกๆคน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะให้ประโยชน์กับหลายๆคนลูกจะต้องทำคำพูดของลูกให้อ่อนหวานมากๆให้รับใช้ด้วยคำพูดที่อ่อนหวานจงมาเป็นผู้ที่อดทนจุดที่สองให้เข้าใจปรัชญาอันลึกล้ำของกรรมและพิชิตกิเลสจงมาเป็นเทพผู้ที่พิชิตโลกจงอยู่ในสำนึกดวงญาณแล้วทำสายตาของลูกที่เป็นอาชญากรนั้นให้ ให้มีอารยธรรม พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกแบ่งปันบาบูปราสาทคืออาหารอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถวายให้กับพระเจ้าของคุณธรรมที่สูงส่งผ่านการกระทำที่สูงส่งของลูกแล้วจงมาเป็นนางฟ้าผู้ที่จะมาเป็นเทพ ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นดวงญาณที่ปราศจากความรู้นี้หรือดวงญาณบรามินทั้งสองต้องการการบริจาคคุณธรรม ดังนั้นเดี๋ยวนี้ให้เร่งวิธีการนี้เพื่อตัวลูกเองและสำหรับครอบครัวบรามิน คุณธรรมที่สูงส่งเหล่านี้นั้น เป็นบาบูปราสาทที่สูงส่งที่สุดทั้งหมดและดังนั้นจงแบ่งปันปราสาทนี้ให้กับ หลายๆคนอย่างมากมากดังเช่นที่ลูกให้โทรีกับกันและกันด้วยความรักในทำนองเดียวกันจงให้โทรีของคุณธรรมที่สูงส่งนี้ แล้วในหนทางเช่นนี้เป้าหมายของลูกในการที่จะมาเป็นเทพจากเทวดานางฟ้าก็จะง่ายดาย ที่จะปรากฏให้เห็น ในลูกทุกคนได้ คติพจน์ให้สวมใส่ อาวุธของโยคะ ตลอดเวลาแล้วศัตรูมายาของลูก จะไม่สามารถโจมตีลูกได้ ให้สวมใส่อาวุธโยคะของลูกตลอดเวลาแล้วศัตรูมายาของลูกก็จะไม่สามารถโจมตีลูกได้อัจฉะโอมชานติ